โอเคทุกคนเรามาเจอกันอีกแล้ว คราวนี้ เราจะมาทำแลบนะครับผม มาลุยกัน ไปเปิดแลบของสาวน้อยร้อยดาวหืมโอ้โห ต้องอก่อนเหรอวะโอเค ได้ละ ไป สาวน้อยร้อยดาวนะครับผม เราอยากได้เป็น เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นหกเหลี่ยมผมคิดว่าน่าจะเป็น อืม ที่จริงก็ดีนะ อยากได้เอาฮิวอย่างที่สองผมเอาเป็นฟ้าแล้วกัน ก็อย่างที่สามเอาเป็นดูด แต่จริงซับด้วยนี้ก็ได้นะ อ่าผมเอาเป็นตัดฮิว ไม่ใช่ดิ ตัดฮิวอยู่ไหนวะ ไม่มีให้เลือกตัดฮิว ไม่มีให้เลือกวะนี่ก็ได้ โอเค ก็คือต้องเอาโจมตีกลุ่มนะครับทุกคน โจมตีกลุ่มนะ โอเค มีแปดพันกว่า ไป ลุย ต้องหาตัวแรกให้ได้ก่อน ไป โอ้โห มาแล้ว ทองกากหนึ่ง อย่างไว นั่น ทองกากสอง อย่างไวเอ๊ะ ทอง โอ้โห อะไรวะ มี มีแต่ทอง โอ้โห เกี่ยวกับเมือง ไอ้บ้าเอ้ย สี่ทองขึ้นมาแล้วนะทุกคน แต่เป็นทองเกี่ยวกับเมืองหมดเลย บ้าบอชิบโอ้โห ป้องกัน เทคนิคอลก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอก ตีกลุ่ม ตีกลุ่ม อ้าว เทคนิคอลกลุ่มนี่แหละ โอเค เราต้องประหยัด ไปต่อ อื้อหือมาอีกแล้ว มาแต่ตีเมืองบ้าบอใช่ไหม ดูดิ โอ้โห อย่างเยอะ กันกูไม่เอานะ ที่ผมเอา Technical Group ก็เพราะว่ามันต้องเจอกับ เอ้ย มันใช้กับพวก skill เยอะนะครับผม พวกฮีโร่ skill โจมตีที่ต้องมา combo กับไอ้ตัวนี้เยอะ ทำไมมีแต่ขยะทั้งนั้นเลยวะ โอเค เอช พี ได้ได้ได้ เอช พี ได้อยู่ โอเค เอช พี ได้ เอช พี ได้ กันกลุ่มไม่เอาเว้ย เทคนิคกลุ่มก็ไม่เอา โอ้ย damage ได้อยู่นะ damage อะ โอเค เดี๋ยวดิ ไตคอมโบ มาได้แล้วทองอ่ะ เชี่ยที่แทนสไตล์เหรอ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาไว้ก่อน เดี๋ยว อีกาอีกที ไป ลุยอีกากัน เปิดบัตรต่อนะ ต้องสี่สิบเหรอ เอาแต่ละอย่างละห้าไปก่อนไป เพื่อจะได้สี่สิบ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม โอเค ได้ละ ไป ลุยกันทุกคน โอเคนะ ถ้าเป็นอีกาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นอีกา อีกาแถวหน้าแน่นอน ต้องเป็น เอ็น เอไทยก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ เป็นกรีด แล้วก็ ตีก่อนนะครับผม โอเค อีกา ไป ลุย เกี่ยวกับพวกโจมตีและ เอช พี เหมือนกันนะ ตีกา โอเค ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห โจมตี normal damage กาก เป็นอะไรที่กากที่สุดแล้ว อ่ะ save มาก่อน save มาก่อน แต่ไม่เอาอยู่ดี เราต้องการตีกลุ่มหรือ เอช พี เท่านั้นนะครับผม ตีกลุ่มหรือ เอช พี นะ โห rate กากเหมือนกันเลย <laughs> โอ้โห เฮ้ย damage อ่า โอเค โอเค เอานะ เอานะ อีกาเอานะ damage อะ เอานะ อีกาโหดนะ โอเค ไปต่อ damage skill เหรอ เอาดิ ไม่เอาได้ไง ไม่เอาเว้ย เหี้ยจะเอาตีกลุ่มแม่งกลายเป็นตีเดี่ยวของมันมาเองหมดเลย เออ ไป เทคนิคกลุ่ม ดูดิ มันจะได้อะไร เออ เอเลทไทย โอเค เยี่ยม จัดไป โอเคนะครับทุกคน นี่ครบแล้ว อีกาแม่งโคตรครบง่ายเลย แต่ว่าเพราะว่า เพราะว่าผมหยวนๆด้วยแหละ เอาทั้ง damage เอาทั้ง damage skill นะ โอเค อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยน distance strike แม่งเปลี่ยนดีกว่าวะ รู้สึกขัดใจกับ distance strike ที่อะไรเนี่ย ไม่เอา อ่ะ โอเค อันนี้พอได้ โอเคนะทุกคน โอเค อันนี้ก็คือของผมไม่ ไม่ได้ perfect นะ เพราะว่าอยู่ในบ้านของเพื่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค โอเค ตัวนี้ยังเหลือเลือกเลือกเอ็กหนึ่งนะ ก็ยังเหลือบัตรอีกสองร้อยกว่าใบ โอเคครับผม โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว มาทำแลบกับอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวนะ ผมขอดูรายชั่วโมงก่อนนะ โอเค ไป เราจะมาทำแลบตัวดาวกันนะครับผม อืม เดี๋ยวนะ ผม ผมยังไม่ใส่นี่ โอเคนะ ผมก็จะใส่ประมาณ อืม โอเค ผมใส่ประมาณนี้แล้วกัน ไป ได้เวลาลุย go เน้นโจมตีกลุ่มนะครับผม ไป ป้องกันมาหนึ่ง แต่ไม่เอา ตีกลุ่มทองมาไวหน่อยนะ ขอร้องละ โอ้ทองมารัวๆ แต่ทองกาก จะกากไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ดวงดีได้ทองใหม่นะ แต่ทองกากใช่ไหมโหแม่ง damage เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมีอีกาต้องทำอีกนะเว้ย โจมตี tactical ก็ยังดีวะ ไม่เอา เฮ้ย มาแต่ป้องกันเว้ย โอ้ย ใช้ไปเยอะแล้วเนี่ย หลายร้อยแล้ว โห damage อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย อืม ชักไม่ดีแล้ว เฮ้ย ดวงอะไรวะเนี่ย ตัวฟาร์มยังดวงดีกว่าอีก <laughs> เฮ้ย นิ่งเลยว่ะ อะไรวะ มันจะดีจริงเหรอวะ มันโจมตีมันก็ไม่ได้เยอะนะไอตัวเนี้ย เออ นี่แหละ มาแล้วหนึ่ง โอเค ขอหน่อย โจมตีเทคนิคก็ได้ ไม่เอาเว้ย ไปต่อโหโจมตีกลุ่มหายากมากทุกคน อะไรมันจะยากปานนั้นวะเนี่ย เออ นี่ไง ได้อีกหนึ่งแล้ว โอเค เยี่ยม ผมลืมว่ะ โอเค ไป ไม่เอา เราไม่เอาป้องกันกลุ่ม ไม่เอา โจมตีกลุ่มอีกหนึ่ง มาหน่อย มาหน่อย มาเร็ว อันนี้มันสี่แล้วนะ เออ นั่นแหละ เยี่ยม โอเค จัดไป โอเค คราวนี้มาหา ดีๆหน่อย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยนี่อินไซต์แบบกาก ไม่เอานะ กากมาก อืม จริงๆมันก็ไม่ได้นะไอเนี้ย ดิสอาร์ม มันไม่ค่อยมีใครดิสแล้วอะ เฮ้ย เหลือสี่พันแล้วนะเว้ย เออ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับผม จัดไป ไป ไหน ดูสิ อีกา อีกาวิวยังไม่เต็มว่ะทุกคน <laughs> อ่ะ ไป เดี๋ยวผมปั๊มวิวอีกาแป๊บ โอเค เราต้อง unlock skill ด้วยนะ ไป อีกาก็จะประมาณคล้ายๆกับเกรดนะครับผม จะเป็นพวกโจมตีบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วแต่ แต่จริงๆถ้าเป็นโจมตีกลุ่มอะไรได้มันก็ดีนะ เลือดก็ได้ เลือดก็พอได้อยู่นะครับผม อ๋อ ใช่ว่ะ อีกามันต้องเลือกก่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาอีกที เดี๋ยวผมทำแฟกไปก่อน ผมมีใบเลือก เอส เอ็กซ์ อยู่นะ เดี๋ยวค่อยเลือกไป ต้องอัพไปสี่สิบนะครับผม มันถึงจะสามารถทำแลบได้นะ เอ้ย ยังยังไม่ถึงอีกเหรอวะเนี่ย โอเค ได้ละ มา ไป ตึดึง อีกาก็ต้องเป็น เอนเลด เอนเลดเสร็จก็ สำหรับผมก็คงเป็นตีก่อนกับ ดูดเลือด โอเค ไป ลุยกัน เอ้ย ได้เมจเลยว่ะ อันแรก เออ เอา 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 ได้เมจก็เอา อีกา ไป เอา ได้เมจสกิล เอาดิ เอา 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 ป้องกัน ไม่เอาเว้ย อยากได้เลือดมากกว่า ทำไมอีกาดูๆแล้วมันทำง่ายกว่าวะ แต่เพราะว่าผมเอา damage กับ damage skill ด้วยแหละ เพราะว่ามัน มันก็ตัวแรงอยู่ สามพันกว่าแล้วอะ เดี๋ยวมันจะไม่พอของอาทิตย์ อ้าว โอเค ได้ จัดไป กรีด potential ไม่เอา อึ๊บ อึ๊บ โอเค เรียบร้อย โอ้ย อีกาง่ายกว่าเยอะเลย <laughs> แต่เหลือ สองพัน กว่า โอ้ย อาทิตย์หน้าตายแน่เลย อาทิตย์หน้าจะเหลือพอจัดการในตัวนั้นไหมเนี่ย ในตัวรถใหม่ โอเคนะครับผม นี่ก็เสร็จไปแล้ว เดี๋ยวอีกาเดี๋ยวผมใช้ใบเด็กเลือกเอานะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม